เปล่านะครับ This is water, right? อ่าฮะ เราจะทดสอบการวิ่งแล้วก็จับใบนะฮะนี่คือน้ำเปล่า นะฮะแล้วก็นี่น้ำเปล่าอีกแก้วหนึ่ง นะครับ เราก็จะทดสอบง่ายๆ โดยการหยดน้ำปกติลงบนใบไม้พวกกล้วยพวกนี้นะฮะมันจะไม่มีวิ่ง นะครับ คราวนี้ตัวนี้ก็คือสารจับใบของเรานะครับ ตัว G Absorb นะฮะทดสอบง่ายๆนะครับ โดยใช้แค่ไม้จิ้มฟัน นะฮะ แค่จิ้มแค่นี้ นี่เลย นะฮะจะแผ่ spreader แล้วก็ wetting ในตัว ซึ่งพวกนี้นะครับ อย่างที่เราเห็น น้ำเปล่าทุกตัวมันจะไม่ซึมเข้าผิวใบ นะฮะ แต่เมื่อไหร่ที่ใช้ตัว G Absorber ของเรา ซึ่งก็คือตัว G Stick ตัวนี้นะครับ เพียงปลายเข็มหยดนิดเดียว เราก็จะเห็นน้ำวิ่งเลย นี่นะฮะ แผ่แล้วติดใบได้ดีนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะนิดเดียว นะครับ คุณภาพของสินค้าสารจับใบจะเป็นตัวทั้ง surfactant wetting แล้วก็ spread ก็คือแผ่กระจายได้ดี คราวนี้วิธีการทดสอบง่ายๆนะครับ ปกติ น้ำ 250 ml ใช้ของเราเพียง 1 หยด แค่นี้นะครับ แล้วก็คน นะครับ น้ำจะแผ่กระจายได้เทียบเท่ากับ spreader ของเราใช้ 3-5 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ส่วนตัวนี้เป็นน้ำเปล่านะครับ น้ำเปล่า พอเราฉีดบนใบบอนเนี่ยมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ ไม่ไปไหน เนี่ยดูใกล้ๆนะครับ นี่คือน้ำเปล่า นะฮะ น้ำเปล่า นี่ก็น้ำเปล่า นะครับ แต่เมื่อไหร่เราเอาตัวที่ขนาดทำละลายเรียบร้อยแล้ว เพียงหนึ่งหยด แตะเข้าใบบัวใบบอน ก็จะซึมได้ทันที นี่ขนาดเราเจือจางแล้วนะฮะ นี่ครับ โอเคนะฮะ ฉะนั้นการพ่นอาหารทางใบต่างๆ ใช้ G-Stick สูตร New Formula มีซิลิโคน นะฮะ จะแผ่กระจายได้ดีนะครับ โอเค